สวัสดีค่ะ สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ขอสรุปข่าวเด่นประจำเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ดังนี้ เมื่อวันที่ แปด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง พร้อมด้วยนายธันวารุยัน อาสาสมัครเกษตรหมู่บ้าน หมู่ที่สอง ตำบลโคกชะงาย และเป็นเจ้าของแปลงสาธิตการใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืช และพยากรณ์ศัตรูพืช ได้ร่วมถ่ายทอดความรู้การใช้สารชีวพันธุ์เพื่อป้องกันกำจัดโรคพืชและแมลงศัตรูพืช ณ ศาลาหมู่บ้าน หมู่ที่สอง ตำบลโคกชะงาย อำเภอเมืองพัทลุง จังหวัดพัทลุง มีเกษตรกรผู้สนใจเข้าร่วม ยี่สิบห้า ราย โดยได้สาธิตและให้เกษตรกรฝึกปฏิบัติการผลิตขยายเชื้อไตรโคเดอร์มา เพื่อใช้ควบคุมกำจัดโรคพืชที่เกิดจากเชื้อรา และการขยายเชื้อบิวเวอเรีย เพื่อใช้กำจัดแมลง พร้อมแนะนำให้เกษตรกรผู้ปลูกข้าวนาปี ใช้ไตรโคเดอร์มาแช่เมล็ดพันธุ์ข้าว ผสมน้ำปล่อยเข้านา คลุกเคล้ากับปุ๋ยแล้วหว่านในนาข้าว และผสมน้ำฉีดพ่นในระยะข้าวตั้งท้องและออกรวง โดยนายธันวารุยันนั้น ได้เข้าร่วมกิจกรรมส่งเสริมการกำจัดศัตรูพืชเพื่อความปลอดภัยทางด้านอาหาร ภายใต้โครงการขับเคลื่อนพัทลุงเมืองเกษตรปลอดภัยอินทรีย์ วิถียั่งยืน ได้รับการถ่ายทอดความรู้จากครูกอ ในการจัดการศัตรูพืชแบบผสมผสาน การสำรวจวินิจฉัยศัตรูพืช ศัตรูธรรมชาติ การจัดการป้องกันกำจัดโรคพืชและแมลงศัตรูพืช โดยตนเองจะใช้สารชีวพันธุ์ในแปลงนาข้าว พื้นที่หนึ่งไร่สามงาน ซึ่งจัดทำเป็นแปลงสาธิตการใช้สารชีวพันธุ์ เพื่อให้เกษตรกรได้เรียนรู้การใช้สารชีวพันธุ์ในการป้องกันกำจัดศัตรูพืชและพยากรณ์ศัตรูพืชให้เกิดประโยชน์ต่อไป และในช่วงเดือนตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า เจ้าหน้าที่สำนักงานเกษตรอำเภอเมืองพัทลุง ลงพื้นที่ออกให้บริการรับขึ้นทะเบียนปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร พร้อมแนะนำการปรับปรุงทะเบียนเกษตรกรผ่านแอปพลิเคชันฟาร์มบุ๊ก เพื่อให้เกษตรกรสามารถปรับปรุงข้อมูลการประกอบกิจกรรมการเกษตรได้สะดวก รวดเร็ว ทันใจ และสามารถตรวจสอบสิทธิ์ที่ได้รับการช่วยเหลือตามโครงการ และมาตรการต่างๆของรัฐได้ โดยมีเกษตรกรมารับบริการ แจ้งขึ้นทะเบียนเกษตรกร ปรับปรุงทะเบียนเกษตรกร จำนวน สองร้อยห้าสิบ ราย